ดูชัดๆเหรียญรอห้าราคาแปดร้อย สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ จาก อี พี ก่อน อี พี ที่ป.ปลาเคยทำไว้ท่านผู้ชมล่าสุดที่ป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วก็ ให้ราคา จาก สี่ร้อย เป็น ขึ้นสูงเป็น แปดร้อย ก็เป็นไปตามสภาพผิวของเหรียญท่านผู้ชมฮะนะก็เอาง่ายๆ อี พี ที่แล้วนั้นป.ปลาทำไว้ก็คือ สี่คูณสอง เท่ากับ แปดร้อย ใช่ไหมฮะอ่ะคราวนี้อาจจะมีการสับสนกันเล็กน้อยเพราะว่ามี เอฟ ซี ส่ง รูปเหรียญ บาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอฮะนะก็ส่งเข้ามากันตรวจสอบกันก็รู้สึกว่าจะแบบ อาอาจจะคิดว่าป.ปลาคงจะเพิ่มราคารับซื้อจาก สี่ร้อย เป็น แปดร้อย พูดถึงแล้วก็ถูกนะท่านผู้ชมฮะ พูดอีกก็ใช่อีกแต่ว่า คือหลักๆเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาเล็งเห็นสภาพผิวของเหรียญนะจากที่เคยส่งส่งกันมาท่านผู้ชมฮะส่งกันมาเพราะว่าเอาง่ายๆเลยที่ป.ปลาประกาศรับซื้อครั้งแรกๆย้อนหลังไปหลายเดือนเนี่ย ครั้งนั้นป.ปลาจำได้ว่ามีนักสะสมที่ส่งส่งอ่านักสะสมสั่งเหรียญในช่องของป.ปลาบอกหาเหรียญรอห้าให้หน่อยอะไรประมาณนั้นบาทหนึ่งรอห้าป.ปลาก็เริ่มประกาศรับซื้อหลายเดือนที่ผ่านมาโน่นปีที่แล้ว แล้วก็ มีนักสะสมมันส่งส่งเข้ามาส่งเข้ามาป.ปลาก็อ่ะ ได้มาป.ปลาก็ส่งต่อนักสะสมอีกทอดหนึ่ง บังเอิญว่านักสะสมยังยังสั่งกันเรื่อยก็เท่าเข้ากับว่าช่องของป.ปลารับซื้อเข้ามาได้เรื่อยๆจนถึงปัจจุบันวันนี้ แล้วป.ปลาก็ไปสังเกตดูว่าเหรียญที่ส่งนั้นก็เป็นไปตาม นะตาม ราคา สี่ร้อย ก็คือสภาพผ่านการใช้งานบางทีก็รับๆเข้ามาอาจจะสภาพแย่กว่า สี่ร้อย ก็มีนะอะไรประมาณนั้น คราวนี้ท่านผู้ชมเหรียญที่นักสะสมที่ยังไม่ส่งไงนะส่งรูปมาตรวจสอบแล้วแต่ว่าไม่ยอมตกไม่ ตกลงทางด้านราคากันไม่ได้เพราะว่าป.ปลาก็สังเกตว่าเหรียญเขาค่อนข้างจะดูดีมั้งสวยมั้งอาจจากภาพบ้างอะไรบ้างป.ปลาก็เก็บข้อมูลตรงนั้นก็เลยมาทำ ทำเป็นสี่ สี่คูณสองก็เท่ากับว่ารับซื้อเพิ่มเป็นเหรียญละ แปดร้อย บาท ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาเรามาแยกสภาพผิวกันนิดนึงนะฮะสี่คูณสองเนี่ยเท่ากับแปดร้อยสภาพเหรียญท่านผู้ชมฮะสำคัญคือสภาพเหรียญ ก็คือป.ปลาพยายามจะแยกให้นะว่าเหรียญ เหรียญสภาพสี่ร้อยบาทเนี่ยก็อยู่ในสภาพหนึ่งและแปดร้อยบาทก็ต้องอยู่อีกสภาพหนึ่งโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวคุยกันนานบอกรายละเอียดกันนานแล้วเดี๋ยวป.ปลาขึ้นภาพให้ดูเลยดีกว่าว่า เหรียญสภาพที่ช่องป.ปลารับซื้อสี่ร้อยกับ สภาพเหรียญที่ป.ปลารับซื้อแปดร้อยบาทจะแตกต่างกันตรงไหนโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวป.ปลาขอทำเหรียญ ในสภาพสี่ร้อยก่อน อ่ะภาพมาฮะ นี่คือเหรียญ ตัวอย่างที่มาทำเป็นคลิปวิดีโอกันในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตฮะทั้งด้านหน้าด้านหลัง ถ้าขอบแบบนี้อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะหรือว่าเอาง่ายๆเลยขอบ ค่อนข้างจะมีร่องรอยนะมีร่องรอยกันบ้างเนี่ยแต่เหรียญนี้รู้สึกจะมีร่องรอยมากไปหน่อยนะท่านผู้ชมฮะถ้าร่องรอยมากระดับนี้ ก็อาจจะต้องพูดคุยกันทางด้านราคาบางเหรียญนี่ไม่ไม่ไม่ถึงสี่ร้อยท่านผู้ชมบางเหรียญเรารับไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะเราเราเอามาสมมุติเป็นว่าถ้าหากขอบเสียหายระดับเนี้ย นะ ต่อให้กลางเหรียญฮะท่านผู้ชมกลางเหรียญทั้งด้านหน้าด้านหลังน่ะจะคมชัดอยู่ยังมองเห็นลายลักษณ์อักษรอยู่แต่ถ้าขอบเสียระดับนี้ท่านผู้ชมฮะ นะก็ราคาก็จะอยู่กันที่สี่ร้อย นะหรือไม่ก็อาจจะต่ำกว่าสี่ร้อยด้วยซ้ำมากไปกว่านั้นถ้าดูแล้วแย่มากๆท่านผู้ชมมาภาษาภาษาอาวงการนักสะสมบอกท่านเน่ามากๆนี่ก็ไม่ได้รับซื้อด้วยซ้ำอ่ะวันนี้ท่านผู้ชมมาขอบเสียหายราคา ผ่านการใช้งานมากนั่นแหละราคาสี่ร้อย หรือถ้าขอบสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะขอบยัง มีร่องรอยน้อยยังสมบูรณ์ดีอยู่แต่กลางเหรียญ มีร่องรอยทางเครื่องราชเอ่ยหรือว่าพระฉายาลักษณ์พระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าเนี่ยมี ลบเลือนไปละบางบางจุดบางส่วนกลางเหรียญท่านผู้ชมแม้กระทั่งตัวหนังสือเนี่ยลบเลือนไปเลยเนี่ย ราคาก็จะอยู่แค่อยู่แค่สี่ร้อยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าด้านหลังหากลบเลือนลางไปแล้วเนี่ยอยู่แค่สี่ร้อยโอเคไหมฮะเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นเห็นทั้งหน้าทั้งหลังเหรียญเนี่ยเป็นอยู่ในสภาพสี่ร้อยนะท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆเลยว่าเหรียญมีร่องรอย ราคาอยู่ที่สี่ร้อยหากมีร่องรอยมาก ราคาไม่ถึงสี่ร้อยหรืออาจจะ ซื้อขายกันไม่ได้ฉะนั้นเวลาไปจับเหรียญมาท่านผู้ชมฮะนะที่มาทำคลิปนี้ก็มีจุดประสงค์ว่า เกรงว่านักสะสมเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าทุกเหรียญที่เคยขายสี่ร้อยเนี่ยจะขายได้แปดร้อยคือไม่ใช่นะฮะสี่คูณสองก็คือสภาพเหรียญก็ต้องเป็นไปตามราคาแปดร้อยด้วยอ่ะภาพที่เห็นอยู่นี่อีกรอบเป็นเหรียญราคาสี่ร้อยขอบบิน นะขอบบินแล้วก็อ่ะเดี๋ยวขึ้น นะประมาณเนี้ยถ้าขอบบินแล้วก็กลางเหรียญนะท่านผู้ชมมาเครื่องราชเอ่ยทุกอย่างเอ่ยอย่างที่ปอปาบอกเบื้องต้นไปมีรอยจางมีรอยลบเลือนไปเนี่ยราคาไม่ถึงแปดร้อยนะฮะราคาอยู่ที่สี่ร้อยอ่ะภาพตรงนี้เหรียญนี้อยู่กันแค่สี่ร้อยนะฮะ ถ้าสวยขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวก็มันก็มีนะท่านผู้ชมฮะแอดมินเขาก็ให้สี่ร้อยยี่ สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยห้าไล่ขึ้นไปเคยถึงหกร้อยเหมือนกันแต่หลังจากปอปาประกาศรับซื้อสี่คูณสองเนี่ยก็คงจะต้องแบบเข้มงวดกันนิดนึงโอเคนะเหรียญนี้ย้ำอีกรอบคือราคาสี่ร้อยบาททั้งหน้าทั้งหลัง สภาพช้ำสี่ร้อยบาทโอเคนะต่อมาท่านผู้ชมเรามาดูสภาพเหรียญสี่คูณสองเท่ากับแปดร้อยมาภาพมาฮะ เนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะเราได้ตัวอย่างภาพตรงนี้มาที่จริงก็เป็นปลาที่ล้างอ่าล้าง background นั่นแหละเอามาตั้งโชว์ด้วย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมฮะสังเกตดูขอบ ขอบเขาจะสวยกว่าเหรียญแรกราคาสี่ร้อยอ่ะขอบเขาจะสมบูรณ์กว่า กลางเหรียญเนี่ยเครื่องราชยังคมชัดก็ใช่ว่าคำว่าคมชัดเนี่ยท่านผู้ชมใช่ว่าจะต้องเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี เลยนะไม่ใช่นะฮะประเดี๋ยวรออยู่สวยๆ ยู เอ็น ซี กว่านี้แล้วอืมก็ว่ากันใหม่นะอ่ะเครื่องราชยังคมชัดด้านหลัง ยังคมชัดมองเห็นนะท่านผู้ชมนะมองเห็นไม่ได้จางหายไปเป็นบางจุดบางจุดบางจุดนะฮะเนี่ยเขาครบอยู่แบบเนี้ยนะขอบสวยประมาณเนี้ยไม่มีร่องรอยบิ่นถูกฟันชัดเจน นะเหรียญเนี้ยก็ถือว่าเอามาเป็นตัวอย่างได้ในราคาเหรียญละแปดร้อยเนี่ยท่านผู้ชมฮะดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ อ่ะเหรียญนี้ สภาพประมาณนี้ ปะปารับซื้อเหรียญละแปดร้อยคือมีนักสะสมเขาขอสภาพเหรียญมาไงท่านผู้ชมปอปาก็ยอมสุ่มเสี่ยงนะยอมสู้ตั้งราคาสี่คูณสองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาก็ต้องขอทางด้านคุณภาพของเหรียญด้วยโอเคไหมฮะแล้วโอกาสที่เราจะเห็นกันก็ไม่บ่อยนักสำหรับอยู่ๆแล้วขึ้นราคาเป็นเท่าตัวเนี่ยนะฉะนั้น อ่ะใครมีฮะรีบส่งรูปเหรียญมาตอนนี้เลยนะส่งเข้ามาทางไลน์เลยเพราะว่าปอปาจะแจ้งไว้ก่อนนะหากปอปาได้มาหลายเหรียญแล้วเนี่ย โอ้โหโอกาสน้อยมากท่านผู้ชมฮะที่ว่าเราจะซื้อจากราคาสี่ร้อยแล้วก็มาหาตามสภาพก็จริงนะแต่ว่าโอกาสน้อยมากที่จะขึ้นเท่าตัวจากสี่เป็นแปดร้อยไม่ง่ายนักท่านผู้ชมฮะเป็นโอกาสดีของท่านแล้วสำหรับใครที่มีเหรียญ สวยๆเหมือนภาพที่ปะปาขึ้นอยู่อ่ะราคาแปดร้อยนะหรือจะจะจะลองส่งรูปมาตรวจสอบก่อนนะส่งรูปมาตรวจสอบก่อนแล้วก็มาคุยกับน้องแอดมินนะถ่ายภาพให้คมชัดท่านผู้ชมฮะอย่าถ่ายภาพ ขณะที่แสงสว่างไม่พอเพราะว่าการตรวจสอบเหรียญเนี่ยก็มีก็ลำบากนิดหนึ่งนะบางทีน้องแอดมินเขาปะปาไม่ว่างเข้าไปตรวจเองเนี่ย น้องเขาก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้าเข้าเข้าตาสักเท่าไหร่ว่าเอ๊ะเหรียญเนี่ยตกลงภาพมัวมัวหรือวางกับพื้นท่านผู้ชมฮะพื้นเหมือนกันนะบางครั้งพื้นสีเทาหรือว่าพื้นสีขาว ก็ดูยากเหมือนกันนะยิ่งยิ่งแสงสว่างไม่พอภาพเขาจะออกมัวไปหมดเลยฉะนั้นก็ลองลองหา หาอ่าพื้นพื้นสีอะไรก็ได้ลองลองลองสีนี้สีนั้นสีนู้นเราก็ลองดูฮะโน่นนี่นั่นลองถ่ายดูแล้วก็ดูด้วยตัวเองก่อนดูด้วยตาเองก่อนทั้งด้านหน้าด้านหลังถ่ายไม่คมชัดนะฮะหนึ่งเหรียญท่านผู้ชมฮะถ่ายมาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะตั้งกล้องขึ้นแนวดิ่งตรงๆนะฮะถ่ายรูปนะฮะท่านผู้ชมนะเพื่อเหรียญขอบจะได้ไม่ยังใหญ่ฝั่งหนึ่งเล็กฝั่งหนึ่งบางครั้งถ่ายเอียงๆเนี่ย ทางเราก็คิดว่าขอบนั้น ฝั่งหนึ่งอ่า ช้ำมากเลือนลางมากผ่านการใช้งานมากฉะนั้นเวลาเวลาถ่ายเหรียญที่มีราคาปอปาแนะนำให้ตั้งกล้องแนวดิ่งนะฮะทิ้งลงไปด้านล่างเลยฮะท่านผู้ชมเหมือนเราดิ่งอ่าดิ่งอะไรสักอย่างให้ให้ให้แบบเขาได้ความตรงนะ ตั้งกล้องตรงๆดิ่งลงแล้วก็ตั้งกล้องนี้ยังถ่ายเลยฮะขอบเขาจะได้เสมอแล้วจะดูขอบง่ายด้วยแล้วก็ทำแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังโอเคนะคลิปนี้ พอเข้าใจไหมฮะนะ ปอปามาทวนความหลังคลิปที่แล้วฮะจากเหรียญรห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรส แบบไม่มีรสท่านผู้ชมฮะ อ่ะสภาพราคาสี่ร้อย ปอปาขึ้นภาพใหม่ ดูฮะท่านผู้ชมเขาจะช้ำอยู่นะฮะ วันนี้ปอปาเอาขอบมาเป็นหลัก แล้วก็ ลองสังเกตดู ขอบเสีย กลางเหรียญสวยก็ราคาไม่ได้ถึงแปดร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางขอบเสียกลางเหรียญดีหรือว่ากลางเหรียญเสีย ขอบดีราคาก็ไม่ได้ถึงแปดร้อยนะฮะ เข้าใจปะปาเนาะต้องได้ทั้งขอบที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็กลางเหรียญทั้งด้านหน้าด้านหลังเห็นคมชัด นั่นอาจถึงแปดร้อย แปดร้อยเลยแหละท่านผู้ชมนะเดี๋ยวปาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งต้องมาทำมาทำอ่าสี่คูณสองเท่ากับแปดร้อยเนี่ยตกลงปาปาต้องเข้าไปตรวจเองเลยฮะท่านผู้ชมนะ ต้องเข้าไปตรวจเองไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมอะนะขอให้เหรียญท่านสภาพถึงปาปาจ่ายแปดร้อยอยู่แล้วนะเหรียญถึงมือปาปาตรวจสอบเสร็จปั๊บรับรองเจอแปดร้อยอย่างแน่นอนต่อเหรียญใครมีรีบส่งนะฮะเพราะว่า อย่างที่ปาปาย้ำไปห่างนานไปปาปาได้เหรียญเข้ามาเป็นจำนวนที่ปาปาต้องการส่งนักสะสมล็อตแรกเนี่ย ดีไม่ดีราคาอาจจะกลับไปที่เดิมนะฮะเนาะเพราะปาปาก็ไม่ได้ทำประกาศรับซื้อรับซื้ออยู่อ่าเหรียญชนิดเดียวฉะนั้นก็พยายามเข้าใจทางช่องนิดหนึ่งโอเคเนาะสวัสดีครับ